สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันกมลชนกกิจชนะการนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมบริจาคเลือดนะคะ จากสภาเหล่ากาชาดไทยจังหวัดหนองคายนะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลหนองคาย และก็สาธารณสุขอำเภอโพธิ์ตากนะคะ ร่วมกับกรมการปกครองอำเภอโพธิ์ตากนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หอประชุมโรงเรียนโพธิ์ตากอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศการบริจาคเลือดกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาให้คุณหมอนะคะ แนะนำการเตรียมความพร้อมก่อนจะมาบริจาคเลือดในครั้ง ทุกครั้งที่จะมาบริจาคเลือดนะคะค่ะ
ครับเบื้องต้นผู้มีคุณสมบัติในการบริจาคโลหิตทุกครั้งนะครับ ก็เบื้องต้นก็จะอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ สิบเจ็ด ปีถึง หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติ อ่า ชายหญิงก็ได้นะครับ แล้วก็ อ่า การเตรียมตัวนะครับ คราวนี้การ การเตรียมตัวก็จะมีการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อย แปด ชั่วโมงนะครับ อ่า ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้รับประทานยานะครับ ยาพวกแอนติไบโอติก หรือยาแก้แพ้ ยาแก้อักเสบนะครับ แล้วก็ไม่ได้รับวัคซีนนะครับ ไม่มีการถอนฟันนะครับ ใน ในช่วง ในช่วง อ่า ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ
สำหรับผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนสามารถบริจาคเลือดได้ไหมคะ
อ่า ได้ครับ แต่ว่าเราต้องเช็คความเข้มข้นเลือดก่อนว่ามีความเหมาะสมว่าจะ อ่า อ่า ระดับความเข้มข้นเลือดเนี้ยพอเหมาะกับการให้ ให้ ให้ ให้โลหิตหรือเปล่านะครับ อ่า รอบต่อไปก็จะเป็นในห้วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่ช่วงสัปดาห์ประมาณสัปดาห์ที่สามนะครับ ก็จะมีหนังสือประชาสัมพันธ์ให้ผู้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศนะครับ ใน ในแต่ละหมู่บ้าน แล้วก็หากเป็นผู้ อ่า บริจาคโลหิตอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีเอกสารสื่อส่งถึงเจ้าตัวนะครับ ทุกครั้งก่อนรับบริจาคโลหิตครับผม
ค่ะ ก็คืออ่านี่คือความคิดเห็นแล้วก็การเชิญชวนในการบริจาคเลือดทุกๆครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนายอำเภอโพธิ์ตากนะคะนายสมควรใจซื่อกำลังบริจาคเลือดอยู่เลยค่ะ วันนี้เลือดของท่านคือกรุ๊ป โอ นะคะกรุ๊ป โอ มักหน้าตาดีนะคะค่ะมาสัมภาษณ์นายกันนะคะว่าวันนี้นายอำเภอรู้สึกยังไงบ้างในการบริจาคเลือดวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีฮะที่ที่ได้ร่วมทำบุญกับทางกาชาดนะครับ แล้วก็ กับพี่น้องประชาชนหลายๆคนที่ที่มาร่วมบริจาคตลอดนะฮะ มันก็เป็นผลดีนะฮะที่ว่าคนที่จะมาบริจาคเลือดเนี่ยก็ต้องต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนาะเบื้องต้น
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักสุขภาพตัวเองว่าเราแข็งแรงไหมแล้วก็เราได้ทำบุญด้วยฮะดีใจฮะแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยฮะ
นี่คือความรู้สึกของท่านนายอำเภอของเรานะคะเอาไว้โอกาสหน้านะคะ ครั้งหน้าเราจะมาสัมภาษณ์ท่านใหม่นะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนโพตากพิทยาคมนะคะ น้องๆรอดอนะคะอ่าเนื่องจากมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อ่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์อ่าความรู้สึกในใจที่บริจาควันนี้ค่ะอ่ารู้สึกยังไงบ้างคะในการบริจาควันนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้บริจาคเลือดนะครับ แต่ก็รู้สึกเสียวๆนิดนึงครับ
เสียวนิดนึงอ่าบริจาคกี่ครั้งแล้วคะ
ครับ ครั้งที่สามแล้วครับ
อ๋อครั้งที่สามยังมีความอ่าเกรงๆอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเก่งครับ
อ่าค่ะนี่ก็ความในใจของน้องๆนะคะอ่ายังไงนะคะต้องขอเชิญชวนนักเรียนอ่าประชาชนทั่วไปนะคะมาบริจาคเลือดกันได้นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประธานสมาคมแม่บ้านตำรวจสภ.โพธิ์ตากนะคะวันนี้จะให้ท่านนะคะพูดเชิญชวนในการบริจาคเลือดในวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมรับบริจาคโลหิตของอำเภอโพตากนะคะ ทางกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็ทาง ข้าราชการตำรวจของสภ.โพตากก็มาร่วมบริจาคโลหิตด้วยนะคะ ก็จะมี แม่บ้านมาช่วยนะคะ แล้วก็บริการคนที่มาบริจาคโลหิต แล้วก็ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ มีอายุตามที่กำหนดที่จะบริจาคได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่า คนที่ ทำงานวัยทำงานนะคะ มารับบริมาบริจาคโลหิตได้ เพราะตอนนี้สภากาชาดไทยเราก็ขาดโลหิตจำนวนมากนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่อยู่อำเภอโพตากนะคะ ถ้าใครว่างช่วงนี้ก็มาบริจาคโลหิตได้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ได้บุญกุศลด้วยนะคะ เพื่อผู้ป่วยนะคะ ที่เขาขาดเลือดซึ่งมีจำนวนมากนะคะ เอาไว้ใช้ทั้งจังหวัดเราด้วยหรือว่าจังหวัดอื่นๆนะคะ จะได้ช่วยเหลือกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับอ่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองห้าประจำจุดบ้านศูนย์กลางตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนะคะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์หน่วยงานนะคะเกี่ยวกับการเชิญชวนนะคะการบริจาคเลือดในครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปค่ะ
ครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย ขอเชิญชวน เพื่อนคนไทยทุกท่านนะครับ ช่วยกันบริจาคโลหิต ซึ่งวันนี้หน่วยงานเราก็มาด้วยกันประมาณ สามสิบ นายนะครับ ซึ่งเป็นทหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อมาบริจาคโลหิต ร่วมกับพี่น้องอำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นพระราชกุศลนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มาร่วมกันบริจาคเยอะๆครับ เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเมื่อยาม ตกยากเมื่อยามลำบากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ